สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงบริการบริการหนึ่งของ Robinhood นะครับ ก็คือ Robinhood Cash Management นะครับ ซึ่งบริการนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวบัตรเดบิตนะครับที่ออกโดย Southern Bank โดยเราจะได้รับดอกเบี้ยนะครับ 0.3%ต่อปีสำหรับเงินสดในบัญชีที่เรายังไม่ได้นำไปลงทุน เงินส่วนนี้นะครับจะถูกนำไปคิดดอกเบี้ยเป็นรายวัน และจะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆ สิ้นเดือนนะครับ รวมถึงนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำนะครับในการใช้บริการ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับ เงินส่วนนี้ของเราจะมีสิทธิ์ได้รับประกันของ FDIC สูงถึง 1.25 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 250,000 เหรียญสหรัฐต่อธนาคารนะครับ เพราะว่า Robinhood อาจจะนำเงินของเราไปฝากไว้ในหลายธนาคาร ซึ่งบริการนี้นะครับจะไม่นับว่าเป็นบัญชีเงินฝากหรือว่าบัญชีออมทรัพย์นะครับ แต่ก็จะมี routing number แล้วก็ account number นะครับที่เราสามารถทำ direct deposit ได้สำหรับตัวบัตรเดบิตนะครับ เราสามารถกดเงินสดได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมจากตู้ ATM ที่เป็น partner กับ Robinhood นะครับ แต่ก็จะมีการจำกัดวงเงินอยู่ที่ 1,010 เหรียญต่อวันนะครับ แล้วก็ 5,000 เหรียญต่อเดือนสำหรับ ATM และการจำกัดวงเงินในการใช้บัตรนะครับอยู่ที่ 5,000 เหรียญต่อวัน แล้วก็ 15,000 เหรียญต่อเดือน ซึ่งบริการ Cash Management นี้นะครับ เราไม่สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เราต้องทำการสมัครใช้งานก่อน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสาธิตการสมัครใช้งานบริการนี้ด้วยนะครับ โดยเริ่มจากไปที่เมนูด้านล่างนะครับ เมนูที่ 2 จากซ้ายมือนะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมๆ จากนั้นนะครับ พอเรามาถึงที่หน้า Cash Management นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า Join Waitlist ต่อมานะครับเขาก็จะมีบัตร 4 แบบให้เราเลือกนะครับ หลังจากที่เราเลือกได้แล้วก็กดที่ Continue เอาละครับเราก็สมัครใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็แค่รอจนถึงคิวเรานะครับ และสิ่งที่เราทำได้นะครับ ระหว่างรอคิวนะครับ ก็คือเข้ามากดกดกดที่บัตรของเรานะครับ มันจะช่วยรัดคิวเรานะครับ ได้สูงสุดถึง 1,000 คิวต่อวันนะครับ และหลังจากที่รอมาหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็สามารถใช้บริการ Cash Management ได้แล้วนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของตัว Robinhood Cash Management นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นยอดเงินสดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็รองลงมาเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือ buying power แล้วก็ withdraw or spend นะครับ buying power เนี่ยก็คือเงินที่ผมสามารถเอาไปซื้อหุ้นได้นะครับ ส่วน withdraw or spend นะครับ ก็คือเงินที่ผมสามารถใช้กับบัตรเดบิตของ Robinhood แล้วก็สามารถกดเงินสดได้นะครับ และจะเห็นได้ว่านะครับยอดเงินทั้ง 2 ส่วนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ก็เป็นเพราะว่าผมเพิ่งโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะครับ 500 เหรียญมันก็เลยยัง pending อยู่ แต่ถึงแม้ว่ามันยัง pending อยู่นะครับ Robinhood ก็อนุญาตให้เรานะครับนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปซื้อหุ้นได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถนำไปใช้กับบัตรเดบิต หรือว่ากดเงินสดผ่าน ATM ได้นะครับ ต่อไปเป็น interest earn นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกเราได้ว่าเดือนนี้เนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็วันที่จ่ายดอกเบี้ยวันถัดไปนะครับ คือวันที่เท่าไหร่นะครับ ส่วน APY นะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับนะครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนปลายปี 2019 นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 1.8%นะครับ แต่หลังจากที่เกิดวิกฤตนะครับ เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ก็ลดดอกเบี้ยฉุกเฉินนะครับ ลงเหลือ 0%นะครับ Robinhood ก็เลยลดตามเหลือ 0.3% ต่อไปเป็นส่วนของบัตรเดบิตนะครับ ตรงนี้เขาก็โชว์เป็นรูปบัตรที่เราเลือกไว้ตอนสมัครนะครับ แล้วก็ยังเป็นแบบเดียวกับที่เราได้รับจริง ๆ ด้วย และนี่ก็คือหน้าตาของบัตรเดบิตที่ผมได้รับนะครับ ตัวบัตรเนี่ยจะเป็นพลาสติก แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโปร่งใส แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นสีเขียวทึบๆนะครับ ส่วนด้านหลังที่ผมติดเทปไว้นะครับ ก็จะเป็นชื่อแล้วก็เลขบัตร โดยรวมนะครับ ผมคิดว่าทำออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว บัตรสวยแล้วก็น้ำหนักเบามากๆสำหรับตัว Robinhood Cash Management นะครับ ผมคิดว่าเป็นบริการที่ดีเลยนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะได้รับ Passive Income นะครับ ถึงแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่เขาให้นะครับ มันจะน้อยไปนิดนึง แต่ก็ยังให้มากกว่าบัญชี Saving ของธนาคารใหญ่ๆอย่าง Chase Wells Fargo หรือว่า Bank of แถมยังไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็ขั้นต่ำอีกด้วย แต่ก็ยังมีธนาคารนะครับ แล้วก็สถาบันการเงินนะครับ อีกเยอะมากที่ให้ดอกเบี้ยมากกว่า Robinhood เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ